ญาติโยมและชาวบ้านสอบถามอาการบาดเจ็บของพระธิการคูณกิติคุโนหรือหลวงตาคูณอายุ 66 ปี พระลูกวัดวัดสว่างเวฬุวัน อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร หลังถูกมิจฉาชีพนะครับใช้ของแข็งทุบศีรษะจนบาดเจ็บสาหัส เย็บกว่า 30 เข็ม เหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 3 ธันวาคม ขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมุกดาหาร ผู้เห็นเหตุการณ์คนแรกเล่าว่าก่อนเกิดเหตุมีวัยรุ่นชายคนหนึ่งเข้ามาหาหลวงพ่อนะครับก่อนจะกลับออกไป จนกระทั่งรุ่งเช้าไม่เห็นออกมาบิณฑบาตก็เลยเดินเข้าไปที่กุฏิปรากฏว่าถูกทำร้ายบาดเจ็บ จึงได้แจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบ และก็เรียกหน่วยกู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาล เบื้องต้นหน่วยกู้ภัยให้ข้อมูลว่าพระสงฆ์น่าจะถูกทำร้ายมาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากการประสงค์ต่อทรัพย์นะครับ เนื่องจากพบว่าเงินสด 7,900 บาทตกอยู่ในที่เกิดเหตุ คาดว่าน่าจะทำหล่นขณะหลบหนี เจ้าหน้าที่มีเบาะแสผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับ